โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมดูได้นะครับ อยู่กับผม ICalOSz นะซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม โบร็คฮาเซ็น นั่นเองครับซึ่งตอนนี้ก็
เงี้ยว
เปิดมามึงเอาเลยนะ เปิดมามึงเอาเลยนะ
โอ้โห
ยังไม่ได้พร้อม
เอาก็มึงแจ้กับกูไว้อย่างเงี้ยมึงแจ้กับกูไว้อย่างเงี้ย
<laughs>
จอดรถ
บ้านตั้งใหญ่โตมึงจอดรถถัง ติ๊บดีกว่าเป็นไงเอาออกมา ขึ้นไปอ่ะเปิดกด
ไม่ต้องอย่างนี้เว้ยต้องอย่างนี้ บอบบี้อะ
<laughs> ขึ้นไปติดบนบ้าน โอเคซึ่งวันนี้เราก็จะมา
ด้วย ขับ
Nope. ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเดินเล่นอะไรทำอะไรไร้สาระของเราตามสเต็ปนะ
ได้
นี่ skin เปลี่ยนแล้วด้วยเป็นไงน่ะหล่อที่ <laughs> ทำเหมือนคนไม่รู้จักกัน
ดาวมืด
<laughs> เป็นอัมพาต
หน้ามืดเลย
มาเดี๋ยวกูปลดแบนด้วยกัน
หน้ามืดเลย เห็นหน้ามืดเลย
อะไรคือผู้เล่นถูกฆ่าออกจากบ้านวะ
ไอ้กูหน้ามืดเลยสัตว์
เย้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 
เฮียมึงมาดูรถถังกูดิ
ไหนวะ
มันโคตรแย่เลยอะรถถังมาจอดในบ้านอะ
เป็นเวลาขับรถซิ่งมาเพื่อน
รถซิ่ง รถซิ่งวิทยา
<laughs> เละ เละ
ดูรถถังกูดิ
ปีนขึ้นมาด้วยนะปีน เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกูซ่อมรถถังก่อน รถถังยางแตกเลย
กี่บาทวะนั่นน่ะ
เงียว
เพื่อน
เฮ้ยอันนั้นอีกแล้ว เอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวช่วยก่อน
กูขับได้ป่าวะเดี๋ยวเราขับดิ เดี๋ยวกูขับได้ นะลอง
โอเคจอดเฉยๆนะเพื่อน
โอ้โห ยังไม่ทันขึ้นเลยวัวหาแตกแล้ว
อย่างชอบเลยเอาเดี๋ยวมันไม่ตรงเดี๋ยวมันจะไม่ตรง
เงียด
งั้น ไม่ตรงว่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่
ไม่เอา
อยากได้แบบตรงๆอ่ะจะได้บรรทุกดีๆพอละ
เงียด
เออ
กูขอขับกูขอขับขอขับ
ขับไม่ได้
เจ้าของขับได้เท่านั้นเพื่อน
เอ้ยเราขับดิ ขับแบบไม่ต้องเกรงใจโลกอะขับแบบไม่เกรงโลกไม่เนี่ยไม่สนโลกอะ
ไม่ได้ไม่สนใจเลย
ต้องมามึงกลับที่บ้านขับที่บ้านจะพามึงเข้ารถ พามึงไอ้นี่แล้วก็เพิ่มความเร็วแบบ นี่เว้ยรถถังปกติมันจะขับช้าใช่ไหม
ขึ้นยังไงอะไม่มีทางขึ้นอะ
แต่ว่ามัน
ขึ้นไงวะ
จะไม่มีว่า
เออขึ้นตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เออ
เออว่ะนั่งได้
เล่นโน้ตบุ๊กขับรถถัง
โอ้ยเฮียรถถังขับโคตรเร็วเลยมึงดูดิ
โอ้โหขับจนกระตุกอะคิดดูแล้วกัน เป็นไงขายบ้านแบบ The Sims
ทางว่ะ
ขับไปแล้วก็เลยคอมพิวเตอร์ไตเออก็ได้
ทาง สนามบินอยู่ไหนวะ
เอามาเล่น Minecraft ใน Roblox แล้ว
เจอละ ไปครับแต่โดบอก เดี๋ยวคลิปต่อไปว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวอัดคลิปต่อไปว่า
เงิน อะไรเพื่อน
มาคราฟในโรบอก
โอ้โห จะฆ่าตัวตายเหรอเนี่ย
ไม่ ดูนี่นะเพื่อนดูนี่นะ มาเปล่า
โอ้โห กูรู้แล้วมันเอาขึ้นยังไง ขับเครื่องบินยังไงวะเนี่ย เครื่องบินขึ้นได้ปะวะเนี่ย
น่าได้หรอกว่า
โอ้4 นาทีแล้ว
เดี๋ยวแบบเรียนทีนาทีเลย
ทำอะไรเนี่ย
ขับรถนี่ไหมเอาเครื่อง เอารถถังมาจอดไปเพื่อนเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินเถอะ อันนี้คือ
นี่ก็ได้เหรอ
เมื่อเราอยากจะเอารถถังไปด้วยแต่มันใหญ่เกินเว้ยเราก็ต้องเอารถถังมาอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โห เป็นยังไง
ไปขึ้นเครื่องบินก่อนท่าน
กูขาหัก ไม่งั้นกูตามมึงไม่ทันกูต้องขาหักรถแม่งเร็วกว่า ไปเพื่อนไปเลยในสนามบิน เอ้า
เงี้ย
งินโอ้โห
ไปเถอะไปขับไปไอ้นี่ยันไปขับเครื่องบินกัน
โอ้โห
ดูดิเราต่อจากที่มันคันบังคับอ่ะ
เสียงลายโคตรดัง นั่งวีลแชร์กับเครื่องบิน
เราต่อจากที่บังคับอ่ะ
มันเหมือนมีอะไรโดดๆขึ้นมาสองดุนน่ะ แล้วตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นเว้ยยังก็นี่เลย
ไอ้หมดเลยวะ ครับ
โอ้โหแม่งน่ากลัวกว่าผี เพื่อนเพื่อนเพื่อนถ้ามันหยิบไม่ได้นายเอ้ยเอ้ย
วะ
ออมถือดิออมถือดิถือดิ
เออ เรื่องคือครับ
ถือดิถือดิถือถือถือดิ
เฮ้ยมันโดดขึ้นมาวะ
ถือดิดิ
มันโดดขึ้นมาวะ มันอะไรโดดขึ้นมาวะ
นั่ง อะไร ดาบคาตานะไงเพื่อน
เออ มีอะไรให้ดูอ่ะตามมาตามมา
เงินเงิน
อะไรระเบิดไว้สัตว์ โอ้ยเฮ้ยมีคนขโมยเงินบ้านเราอ่ะ
เกินไปปุ้ยมุ้ย
ยัง
ไม่ใช่ละ
นี่มานั่งรถมอเตอร์ไซค์
เฮียมันมาดูเกย์จังวะ
ใจเย็นสัตว์
<laughs> ขับรถไปด้วยกินขนมไปด้วย
เอ้ยเลย นี่เดี๋ยวมีอะไรให้ดู
ย้อมสีผมเหรอ
เอ็งลงก่อนเอ็งลงก่อน
ย้อมสีผมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำอะไรเพื่อน
ไม่ใช่ อะไรนะ โอ้โอ้โอ้ยอะ
อ้าว
ออกอย่าเพิ่งอย่านั่ง
มีคนปล้นบ้านกู
อย่านั่งนะ เออเหมือนกันเลย เอ็งออกเอ็งออกเอ็งออกออกออก
เป็นลมแดดเหรอ อะไรวะ เอาบ้างดิเอาบ้างเอาบ้าง
เออ
มันได้วะในโทรศัพท์
ได้ได้ได้
แล้วต้อง reset ใช่ไหม
ไม่แค่กระโดดเลย
ใช่เหรอไหนลองดิ
เออเดี๋ยวกระโดด
โคตรแย่ว่ะ รถติด ตรงด้านนี้ดิ dispenser อย่าติด จะค่ะ อ้าว
ไม่ต้องขึ้นรถ
อ๋อแล้วรถออก
ขึ้นรถขึ้นรถกดไอ้นั่นแล้วก็ต้องลบรถ
<laughs> เอามาฟาดครึ่งซีก ขาดิ
จะดื้อ
เอามาฟาดครึ่งซีก
ทีนี้จะพอจะลง รถทีนี้เองจะต้องไอ้นี่แล้วนะตอนนี้ ดูคอมไงวะล่ะ
คอหัก double double เอ้ยมึงดูเกย์มากเลย
โอ้ยเออชื่อไอ้สัส ไปกันเถอะเพื่อน
หนอนน้อยชาเขียวบุกโลก มึงเป็นตัวอะไรวะ มองลองมองข้างๆดิมึงลองมองข้างๆดิ
ขำจนสะอึก
มันเหมือนอะไรวะ
ไม่รู้แต่กูขำจนสะอึกไปแล้วอ่ะ
นอนบนรถแม่งแล้วขับอะไรมึงใช้ได้ขับอะ ใครบีบแตรวะ
พี่หมาแม่ จะใช้ first person ดูดิว่าเราไม่ได้นั่งขับแต่เรานอน
นอนขับ
เรานอนขับ
พวกเรากลายเป็นไอเอหลอนเลือด
เออละอึกดีอ่ะ
มาได้เวลากลับบ้านแล้วเพื่อน
โอ้กระโดด
ไม่นะ เอารถออกเลยเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช้พลังจิตจับของเหรอ
เพียวอ่ะ ใช้เมาส์ขับใช้เมาส์เล่นเกมเล่นอยู่ตอนเนี้ย แปรงฟันไงวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยติดอ้าเบอร์
อ๋อถ้าเราใช้ท่า ลองเต้นดิเต้นดิเต้นดิ
เองใช้ท่า
แขน
ทำลายแรง คุณได้ทำลายแรงโน้มถ่วงไปแล้ว ไอ้แฮกกับฟิสิกส์อะเพื่อน ไอ้เขาไฮดิ ไฮอย่างเงี้ย
รู้แล้วมันเคยขึ้น แม่งหนักกว่า GTA อีกนะเนี่ยแม่งหนักกว่า
เพื่อนเองได้ทำลาย
GTA อีก
เองได้ทำลายกับพี่เอ้ยเองเราสังเกตที่เท้าเองดีๆเท้าเองลอยเออเท้าเองลอย
เออ
เออ
ใครมามองกูเนี่ย Oh my god
อายุโอเค โอเคว่ะ
เย้ โอเค โอเค เฮ้ยออมมึงลองขึ้นหลังกูดิเป็นไงวะ
เออ
ออมท่านี้ยังไม่ปั่นพอ ต้องอีกท่าหนึ่ง อันนี้คืออะไรเขาบอกว่าอะไร ก็เป็นเตียงพยาบาลแล้ว มาละ เอากระโดดอ่ะ กูลืมไปขึ้นบันไดแล้วไม่ต้องกระโดด12 นาทีละ เอาไว้ว่าคลิปนี้ขออยู่มาเพียงเท่านี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องนี้นะ
เดี๋ยว
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ขอพี่แล้ว ขอพี่วันบางอย่างก่อน
อะไร
ทำนะ
คืออะไรวะ คืออะไรอะ
ถังฟิสิกส์ระเบิดฟิสิกส์
<laughs> โอเคจบคลิป